อ่ะ ดูข้อที่6นะคะ เขาบอกว่าให้อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วก็ตอบคำถามข้อ6ถึง7นะคะ ให้เวลาอ่าน 5 นาที 5 นาทีดีไหม3 นาทีก็จบแล้วมั้ง ให้เวลาอ่าน3 นาที นะคะให้เวลาอ่านข้อความเนี้ย3 นาที เริ่ม อ่านจบยัง อ่านจบหรือยัง
หนูอ่านจบแล้วค่ะ
จบแล้วใช่ไหม อ่านจบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค เขาถามว่าข้อที่6เขาถามว่า ข้อใดคือการอ่านเพื่อวิเคราะห์ ข้อใดคือการอ่านเพื่อวิเคราะห์กอไก่ขอไข่คอควาย มีข้อใดบ้าง เดี๋ยวไล่ถามก่อน สุจริต สุจริตอยู่ปะลูก
อยู่ครับ
สุจริตตอบข้อไหน
ตอบข้อสามครับ
สุจริตตอบข้อ 3เนาะ สุจริตตอบข้อ3อ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ มีใครตอบข้อหนึ่งมีไหม
โนค่ะ
อ่ะกดตอบข้อหนึ่ง
หนูก็ตอบข้อหนึ่ง
ตอบข้อหนึ่งกี่คน
หนูด้วยค่ะ
มีใครตอบสองมีไหม
หนูตอบสาม
มีคนตอบสามมีใครตอบสี่ถูกทุกข้อมีไหม มีไหมคะ ข้อนี้นะคะ เฉลย กอไม่ใช่กอไก่ เฉลยตอบข้อ1นะคะก็คือ ข้อที่มีการอ่านเพื่อวิเคราะห์ก็คือข้อกอไก่และข้อขอไข่ อ่ะ เมื่อกี้นี้มีเพื่อนบอกว่าตอบ มีเพื่อนตอบข้อ1นี่ป้าเมื่อกี้เนี่ยมีใช่ไหม มีเพื่อนตอบข้อ1ใครนะ
หนูค่ะ แล้วก็รดาแสงหอม
มีรัฐาพร อ่ะ รัฐาพรทำไมถึงรู้ว่าต้องเป็นข้อกอไก่กับข้อขอไข่
ก็หนูคิดว่ามันเหมือนแบบเป็นพูดแบบวิเคราะห์แบบสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ การวิเคราะห์เนี่ยมันก็ต้องแบบว่า อย่างกอไก่เขาบอกว่าช่วงวัยกับการคิดของตัวละครมีความสำคัญกันมีความสัมพันธ์กัน วิเคราะห์สัมพันธ์ยังไงนะคะเขาบอกว่าในวัยเด็ก มีสิ่งที่ยังไม่รู้อีกมากมายย่อมมีความคิดว่าโลกยิ่งใหญ่และห่างไกลตนเองแต่ในวัยรุ่นที่มีแรงและกำลังทำอะไรได้ตามใจตนเองย่อมมองว่าทุกสิ่งเป็นเรื่องเล็ก สามารถพิชิตได้ดั่งใจ จนเมื่อเข้าสู่วัยชราการมองโลกจะเป็นตามประสบการณ์ และความจริงของธรรมชาติจึงคิดว่าโลกยิ่งใหญ่เกินช่วงอายุคนจะค้นพบทั้งหมด นะคะก็คือเป็นการวิเคราะห์ความคิดของคนแต่ละช่วงวัย นะคะว่าคนวัยเด็กคิดแบบนี้วัย รุ่นคิดแบบนี้แล้วก็วัยชราคิดแบบนี้ นะคะ เป็นการวิเคราะห์นะคะข้อที่ไม่ใช่ก็คือข้อคอควายเพราะฉะนั้นข้อ6ตอบ1นะคะข้อ6ตอบ1ลองข้อ7อันนี้ข้อ7พอจะเดาออกไหมว่าตอบข้อไหน
ข้อสาม
ข้อ7ตอบข้อ3เพราะข้อกอไก่กับข้อขอไข่มันเป็นการอ่านเพื่อวิเคราะห์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เหลือตัวเลือกเดียวก็คือคอควาย ถูกไหมคะมันเหลือตัวเลือกเดียวคือคอควายแต่เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า ทำไมมันถึงเป็นคอควาย คอควายมันอ่านเพื่อประเมินค่ายังไง นะคะ
ไม่ได้
นะคะ เขามีการประเมินค่าของคุณ มันไปติดอะไรแล้ว มันเป็นการประเมินค่าของงานเขียน นะคะเป็นการประเมินค่าของงานเขียนที่เราอ่านไปข้างต้น นะคะ
แน่
เขาบอกเลยว่า เขามีการแสดงความคิดเห็นถูกไหมมีการแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่าถ้างานเขียนเนี่ยไม่เจาะจงขนาดนี้จะทำให้งานเนี่ยน่าอ่านมากขึ้น นะคะตรงประโยคสุดท้ายเลยที่เราสามารถรู้ได้ว่า งาน ประโยคข้อคอควายเนี่ยคือประโยคของการประเมินค่า นะคะมันเป็นประโยคของการประเมินค่านะคะ ต่อมานะคะข้อ8หากต้องการเขียนแผนผังความคิดเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรไม่ควรเรียบเรียงประเด็นตามข้อใด ถ้าต้องการเขียนแผนผังนะแผนผังความคิดก็คือ mind map เราอะนะคะถ้าเขียน จุดตรงกลางคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะจุดตรงกลางคือพระนเรศวรมหาราชเนี่ยเราไม่ควรที่จะ เรียบเรียงประเด็นตามข้อใด ให้เวลาอ่าน1 นาที ให้เวลาวิเคราะห์1 นาที ใครตอบข้อหนึ่ง
หนูตอบข้อหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ขอดู ไม่ค่อยได้ยินเสียง
หนูตอบข้อหนึ่งค่ะ
มีคนตอบข้อหนึ่งมีอีกไหมมีใครตอบข้อหนึ่งบ้าง ใครตอบข้อสอง ใครตอบข้อสาม ใครตอบข้อสี่
โนค่ะ
แล้วที่เหลือตอบข้ออะไร ที่เหลือตอบข้ออะไร นะคะ ข้อนี้ นะคะ ข้อนี้ บางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักพระนเรศวร หรือบางคนอาจจะรู้จักแค่ผิวเผินแต่ถ้าบางคนเคยดูภาพยนตร์ใช่ไหมเขาทำภาพยนตร์มาตั้ง4 ภาคใช่ไหมที่ภาพยนตร์เรื่องสมเด็จพระนเรศวรถูกไหมคะ ใครเคยดู
เคยดูผ่านๆค่ะ
เคยดูไหม ไม่จำเป็นต้องดูครบทุกภาคก็ได้ใครเคยดูภาคหนึ่งภาคสองภาคสามอะไรอย่างเงี้ย นะคะเนี่ยหรือว่าเรื่อง ก้านกล้วยเนี่ยใช่ตัวก้านกล้วยไหมที่มันอยู่ในหน้าจอ
อ๋ออันนี้หนูดูอันนี้หนูดู ตอนที่เป็นก้านกล้วยหนูดู
นะ ใช่ใครเคยดูก้านกล้วยเนี่ย นะคะใครเคยดูก้านกล้วยเนี่ยแหละ นะคะก็จะรู้เรื่องเกี่ยวกับพระนเรศวรบ้าง นะคะบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำแผนผังความคิดเกี่ยวกับพระนเรศวรเนี่ยมันไม่ควรที่จะ ไปพูดถึงคนอื่นอยู่แล้ว พระเอกาทศรสคือใคร เอกาทศรสคือใครลูก เอกาทศรสคือน้องชาย ของพระนเรศวร พระมหาอุปราชาคือกษัตริย์ของ พม่า เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำประวัติสองคนนี้เลยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ1นะคะ แต่ประวัติพระนเรศวรเราทำได้ นะคะประวัติพระนเรศวรทำได้ เรื่องของยุทธหัตถีก็ทำได้เพราะว่าพระองค์เคยรบด้วยการใช้วิธีการทำยุทธหัตถี นะคะถือว่าเป็นประวัติเขาเรียกว่าจารึกเป็นประวัติศาสตร์ของไทยเลย นะที่ไทยสามารถรบชนะพม่า นะคะที่ไทยสามารถรบชนะพม่าก็เพราะยุทธหัตถีถูกไหมการกล้วย นะคะ เจ้าอะไรนะเจ้าพญาดำรงราชานุภาพใช่ไหม นะคะออกรบนะคะ แล้วก็อะไรอะประวัติช้างคู่บารมีเนี่ยอาจจะเป็นประวัติของก้านกล้วยก็ได้ นะคะแล้วก็มีอะไรอีก ความสามารถด้านการรบอันนี้สำคัญอยู่แล้วเพราะว่า สมเด็จพระนเรศวรเนี่ย มีความสามารถด้านการรบ นะคะ ฉลาดในเรื่องของการรบ นะคะจริงๆแล้วในเรื่องของการทำยุทธหัตถีเนี่ย นะคะพระองค์เนี่ยเพียงพล้ำให้พม่าด้วยซ้ำเนื่องจากว่าเป็นไงคะก้านกล้วย จำได้ไหมก้านกล้วยที่ช้างเขาเตลิดวิ่งเตลิดเข้าไปในกองทัพพม่า นะคะเข้าไปในกองทัพพม่ามีเป็นแสนเลย นะคะ แล้วทำให้กองทัพของพระองค์เนี่ยตามไปไม่ทัน ทำให้พระองค์เนี่ยกับช้างเนี่ย ไปตกอยู่ในกองทัพพม่า นะพระองค์ก็เลยใช้สติปัญญาของพระองค์เนี่ย นะ เจรจากับพระมหาอุปราชา นะคะเจรจากับพระมหาอุปราชาว่า ให้เรามาทำยุทธหัตถีกัน ยุทธหัตถีก็คือการต่อสู้โดยการชนช้าง นะคะ การต่อสู้โดยการชนช้าง นะ แล้วปรากฏว่า ช้างของพระนเรศวรก็ชนะพระมหาอุปราชา นะคะ เรื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อมา ข้อที่9นะคะข้อที่9ข้อที่9ข้อใดคือการอ่านเพื่อวิเคราะห์ให้เวลาอ่าน1นาที อ่านอย่างว่องไวใช้สายตา เรียบร้อยยัง เรียบร้อยยัง คุณนิสาตอบข้อไหน
ตอบข้อ สอง
คุณนิสาตอบข้อ 2แสงหอมตอบข้อไหน
ค่ะ
ฮัลโหลแสงหอม
ข้อสองค่ะ
แสง หอมตอบ2กชกร
ข้อสองค่ะ
กชกรตอบ2ละพัฒน์ดา
หนูก็ตอบสองค่ะ
หนูก็ตอบ2สุรชัย
ตอบสอง
สุรชัยตอบ2ใครอีก คุณมีชื่อ2รอบแล้วคุณอิตาณัฐฐาพร
ตอบสองค่ะ
ณัฐฐาพรตอบ2สุจริต สุจริตหาย
สองครับ
ตอบอะไรนะ
ตอบสองครับ
ตอบ2ทุกคนตอบ 2ทุกคนตอบ2หมด
สองครับ
นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องถามว่า ทำไมถึงเลือกตอบ2กชกร
มัน ไม่รู้อะมิดอ่านแล้วมัน <laughs>
มัน
อ่านแล้วมันรู้อ่ะมิดคือมันอ่านแล้วมันเข้าใจแต่ไม่
มีอะไรรู้สึกว่ามันมีอะไรสะดุดตาสะดุดใจถึงทำให้หนูคิดว่ามัน
รู้จะอธิบาย
ต้องเป็นข้อนี้แน่ๆ
คำเริ่มต้นอ่ะมิดการที่
การที่แทนไทยนี่น่าจะเป็นชื่อตัว ละครถูกไหมเขามีการวิเคราะห์ตัวละคร ถูกไหมคะเขาวิเคราะห์แทนไทยว่าแทนไทยเนี่ยตัวละครเอกในเรื่องไม่รู้เรื่องอะไรแหละนะคะแทนไทยเนี่ยที่เขาเลือกเดินทางผิดเนี่ยเพราะว่าผู้เขียนเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ตัวละครตัวเนี้ยสะท้อนว่ากิเลสเนี่ยกัดกินใจมนุษย์ได้ง่ายดายนี่คือการวิเคราะห์ นะคะวิเคราะห์คือต้องมีการให้เหตุผล นะคะ มันต้องมีจุดเริ่มต้นแล้วก็ต้องมีเหตุก่อนแล้วก็ต้องมีผล นะคะอ่ะข้อ10ค่ะ ข้อ10ให้เวลาอ่าน1นาที เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยไหมคะทุกคน เรียบร้อยนะ อ่ะ ข้อนี้ เขาถามว่าใครมีคุณสมบัติที่จะสามารถอ่านเพื่อประเมินค่าได้ ถามทีละคน สุจริตตอบข้อไหน
ตอบสามครับ
ตอบข้อ
สามครับ
สุจริตตอบ3ณัฐาพร
หนูตอบสามค่ะ
ณัฐาพรตอบ3ณัฐาพรตอบ3ปุญญิสา
ตอบสามค่ะ
ปุญญิสาตอบ3สุรชัย
สามครับ
สุรชัย3และพัทรดา
ตอบสามค่ะ
พัทรดาก็3กฎชกร
สามค่ะ
3แสงหอม
สามค่ะ
3โอเคเพราะฉะนั้นทุกคนตอบ3นะคะทำไมเราถึงรู้ว่าปุญญิสา
เพราะว่า ข้ออื่นมันไม่ได้เกี่ยวกับการวิเคราะห์วิจารณ์ ของเรื่องที่อ่านเลย มันไม่เกี่ยวกันนะครู
อย่างคนแรก
ก็เลยตัดออก
อย่างคนแรกจารยาเขาบอกว่าจารยาตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อจับผิดสำนวนการเขียนของผู้แต่งมันก็ไม่ได้ประเมินค่าอยู่แล้วแล้วอันนี้ไปจับผิดเขาเฉยๆนะคะข้อที่2จินตนาอ่านหนังสือแบบผ่านๆเพื่อไม่อยากหาจุดบกพร่องในหนังสืออันนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าการที่จะอ่านประเมินค่าได้ต้องอ่านให้ละเอียดนะคะต้องอ่านให้ละเอียดนะข้อที่3จิรวัฒน์พยายามจับใจความเรื่องที่อ่านรวมถึงวิเคราะห์และวิจารณ์เรื่องที่อ่านได้อย่างมีเหตุผลแสดงว่าคนเนี้ย เขา การที่จะจับใจความได้เขาต้องอ่านอย่างละเอียดนะอย่างละเอียดพออ่านละเอียดปุ๊บเขาก็สามารถที่จะวิเคราะห์เรื่องได้และวิจารณ์เรื่องได้และก็ให้เหตุผลในการวิจารณ์ได้ไม่ใช่ว่าวิจารณ์อย่างเดียวแล้วให้เหตุผลไม่ได้ นะคะส่วนคนที่4เนี่ยจารุวรรณอ่านหนังสือเพื่อทำความเข้าใจเรื่องสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้อย่างถูกต้องอันนี้เขาอ่านเพื่อทำความเข้าใจเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ3มีใครถูก เต็มเลย5ข้อมีไหม มีใครถูกผิด
ผิดไปข้อหนึ่ง
ผิดข้อหนึ่งนะคะมีใครครบ5มีใครได้5ข้อเต็มมีไหมคะ นะคะตรวจเอาไว้นะคะตรวจแล้วก็ถ้าใครผิดก็แก้ไขด้วยปากกาแดงปากกาแดงปากกาน้ำเงินก็ได้แล้วแต่หนูทำขอให้หนูได้ทำแล้วกันนะคะ อ่ะโอเควันนี้นะคะจบไว้แค่นี้ขออนุญาตขออภัยที่เข้าช้านิดนึงนะคะมีปัญหากับคอมพิวเตอร์นิดนึงนะคะ โอเควันนี้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ